ครับ ผมจื่อนายบุญตันแก้วเสมอใจ ในเพจเขาก็เรื่องในวงการดาบนี่ก็เรียกว่า ปอครูตันดาบลำปางนะครับ ตีเล็กตีนี่มาสืบทอดมาจากปู่ย่าตายายครับ ทำมาก่อนที่ว่าจะทำมานั่น หัดอันฝึกมากับป่อ เป็นคนสอน อย่างว่านะเนาะสมัยก่อนการห้ามกันเฮียนโรงงานอย่างมันก็มี ก็เลยมาหันมาตีมีดตีดาบเนี่ย ตีมาด้วยความอดทนนั่นนะ เมื่อเริ่มตีใหม่ๆนี่ มือ แตก มือบวมหมดอะโซนที่ว่า จังหวัดลำปางเนี่ยโซนที่ว่าตีดาบนี่ มันก็จะมีโซนที่อำเภอห้างฉัตรเนี่ยนะครับ สมัยก่อนเจ้าปอติ๊บจ้างเนาะ เปิ่นก็มาตีอยู่บ้านโคก เกิดศึกสงครามเนี่ยมัน บ้าน ตีว่าตีดาบตีอะไรอย่างนี้จะมีบ้านขำแดงบ้านง่าวบ้านห้างฉัตร บ้านนั้น สันทรายเนี่ยหมู่นี่ เป็นแหล่งสงสัยว่าจะต้องเป็นแหล่งผลิตดาบนะคนบ้านเฮาสมัยนี้ สมัยนั้นเนี่ยถ้ามีดาบ เฮาก็เท่าคงตกเป็นทาสของเปิ้นไปนี่แหละครับดาบเนี่ยไปคอยปกป้องคุ้มภัย คือเฮาอยู่รอดได้ทุกวันเนี่ยครับ เมื่อสมัยก่อนปอเป็นคนกีบเนาะเป็นคนกีบเล็ก แล้วก็จะตีกันได้5 คนรอบนี้5 คน แล้วแหมคนหนึ่งคอยสูบเซา เป็นคนนั้น พอไฟว่ามันเล็ก มันจะแดงจะได้มันแดงจะได้ ปอนี่จะเป็นคนกีบ เวลากีบออกมาปุ๊บ เขาจะมาบุบก็จะต้อง เข้าใจกันว่าบุบจะใด มันถึงค้อนมันได้ตุบมันได้ต่ำกันมันจะลงปิดจังหวะ สมัยก่อนมัน ลองนี่ขึ้นกับจังหวัดลำปางเนาะ เปิ่นก็มาเอา คนที่ไปเอาเล็กนี่มี3 อำเภอครับ มี3อำเภออำเภอเมืองคือบ้านกาดเมก ก็เอามาตีมุยตีอย่าง อำเภอเกาะคากับบ้านสองแคว อำเภอห้างฉัตรนี่ก็มีบ้านขำแดงไปเอาเหล็ก จาก เมืองรองครับเมืองรองมาตี พอตามปกติ ตั้งว่า วันจันทร์ถึงวันเสาร์ ได้หมดเว้นเฉพาะวันอาทิตย์ เปิ้นบ่ฮื้อจุบมีดบ่ฮื้ออย่าง เพราะว่า มันถ้าเฮาจุบเฮาหยังไปแล้ว มันจังไปเล่นเจ้ามัน ดาบมันก็มีหลายทรงเนาะ อย่างนี้ก็ทรงไปไหว้ ทรงไปไหว้แล้วก็ทรงใบเข้าใบคา มีปลายจรดมีไหว้หางเป็ด ทรงยองทรงไทยลื้อพวกนี้ครับมัน แล้วแต่ ลูกค้าเพิ่นจะสั่งเขานะครับ มีหลายทรง อย่างมีดก็มีหลายทรงเหมือนกันนะ มีดอินเนฟเนาะมีดไปไหว้กับมีด เนี่ยกินบ้านเฮาเนี่ยอย่างเล่มเนี่ยครับ นี่บ้านเฮาครับนี่เป็นมีดไปไหว้
เอาไว้ยากกิน
ครับเอาไว้เนี่ยกินเนี่ยอย่าง <coughs> คนตั้งเหนือเฮาตั้งบ้านเฮามันสอบมีดแบบนี้ ครับมันพันเวลา ไปซับไปหลับจีนหลับอย่างมันก็จะ ได้นี่ดี ผมก็ภูมิใจไปหำอย่างครับการตีดาบตีอย่างนี้
อีแม่คือว่าแม่ยายพลอยเนาะแม่ยายพลอยสิริ อายุได้เดี๋ยวนี้ก็70เข้ามานี่ละ พ่อแม่เปิ้นยะดามาเนาะยายก็สืบจากพ่อจากแม่มาจากอุ้ย เริ่มตั้งว่าอุ้ยมาเลยเนาะยายเกิดมาก็หันเปิ้นยะเปิ้นทำ ยายก็สืบมาจากอุ้ย มันเฮาห้องอุ้ยเนาะแต่ก่อนเปิ้นก็ว่าปู่ย่า ยายก็ยะมาตั้งว่าอายุได้9 ปี 10 ปีก็เริ่มทักเล็กๆน้อยๆนี่ช่วยเพิ่น เพราะว่ากำมีดกำหยังแป้ได้แล้วจ้างถนัดแล้วก็มาเหลาหวาย เหลาหวายเหลาหวายแล้ว ก็มีคนมาติดต่อว่าดาบอย่างเงี้ยมาเปิ้นก็ไปหาใบดาบมาฮือ เอามาฮือ น้องบ่าวเนาะน้องบ่าวเป็นคนเหลา ปะสวยนะ เหลาแล้วก็ยายเป็นคนทัก ทักเลยก็ถามลูกก้าว่าจะเอาขนาดไหนลูกก้าจะเอาฮึกหรือละเอียด เส้นใหญ่เส้นน้อยนั่นเนาะ บางคนว่าแต่ด้วยมากนี่จะเป็นละเอียดไปนัก แต่ถ้าอู้ถึงหวายนี่ บางคนมันก็ สอบอย่างเอี้ยไม่ต้องใส่ สีใส่หยังแล้ว
เป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติ วันหน้าเปิ้นยุบไปกำไปมันก็ งามของเปิ้นไปเนาะงามของหวายไปแบบคนตะกอนน่ะเปิ้นได้ลงอย่างแค่อย่าง เปิ้นอยู่มาได้เป็นร้อยๆปี บางคนนี่เอาดาบมาซ่อม ดามนี่มีละแหลวแตกไปหมดปอบนี่ยังอยู่ ความอดของหวายมันจะอยู่ที่เนี่ย แต่ถ้าเอาไปลงหักมันก็ยิ่งจะ อาจจะอด กว่าตีว่าไม่ได้ลงหัก เฮาวัดดาบนี่ถ้าเขาถามมาวัดที่ไหน ความยาวความสั้นเนาะ มัน ส่วนดาบนี่เปิ้นจะเอา2 ใน 3สมมติใบดาบ3ส่วน เฮาก็ไปหักออกมา2ส่วนเอามาทักหวาย มันจะคือเป็นพอดีของที่เปิ้นไปกำไปจับ คล้ายๆอย่าง ดาบ21นิ้วเนาะ3 7 21เฮาก็เอา14นิ้วมาใส่ดาม มันมาจะนี่นะ แต่ถ้าเป็นดาบที่เปิ้นเอาไปพ่อนไปลำนี่ มันจะเป็นดาบ ได้แต่ความถนัดบางคนเปิ้นเอาสั้นเอานั่นเปิ้นจะเอา3 ใน 5 5ส่วนเอามาทักกับ3ส่วนอยู่ได้2ส่วน เราฟักเราด้ามก่อน
ครับ
แหละแล้วก็เอามาใส่หวาย ใส่หวายบางคนเปิ้นก็จะใส่ตองบางคนก็เอาไปใส่เงินอย่างนี้เปิ้นเอาไปใส่เงินเหลาแล้วก็ต้องส่งไปใส่เงิน สมมติเจ้าของเปิ้นต้องการใครได้เคียวเงินเปิ้นไปใส่เงินใส่เงินแล้วถึงเอามาใส่หวาย นิ่มต้องได้เพิ่มเติมคือว่าจะสำเร็จอย่างนี้ไป ถ้าหมอใดเอาตองก็ต้องเอาไปเพิ่มตองเพราะสลาว่าเงินมันอยู่จังใหม่ เนี่ยเพิ่นจะไปใส่จังใหม่แล้วก็กลับเอามาทัก ทักแล้วก็คือเสร็จอะ เสร็จแล้วก็ ถ้าจะเอาเจียก ก็ก่อยว่าแถมกัน <laughs> เจ้า